อ่ะโอเคครับทุกคนครับก็ครับสวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับก็มาอยู่ที่ช่องผู้พันก๊อบ Official นะก็ไม่ได้ลงคลิปไปสองวันเพื่อนๆครับโดนแบน <laughs> อ่ะก็ ประกาศขายกลุ่มหน่อยเพื่อนๆครับนี่นี่คือกลุ่ม Lucky Time นะครับกลุ่มที่มีไว้สำหรับการแจ้งเกมที่มันกำลังจะแตกแต่ก็ไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เล่นด้วยความระมัดระวังนะวันไหนที่ไม่ได้อยู่ในรอบ Lucky Time นะครับเราก็มาตามตามเพื่อนๆในกลุ่มกันได้นะ นี่มันมีทั้งคนแตกและไม่แตกนะครับก็จะมารีวิวให้ดูในกลุ่มแบบนี้สมาชิกในกลุ่มตอนนี้ก็มีประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนนะที่เข้าไปดูล่าสุดอ่ะก็เดี๋ยวไปเล่นเกมมาแปะนะครับมีทุนมา ห้าพัน เพื่อนๆครับ บอกตรงๆ เกมโชว์ดาวมันซื้อฟิลิปปินส์ได้ผมเข้าไปเล่นมาแล้ว นะใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับไปดูได้ที่ช่องฮานากา <laughs> โดนเละ <laughs> อ่ะมาครับทุน ห้าพันเหรอ <laughs> อ่ะสองพันห้าแล้วกันสองพันห้าแล้วกัน แบบนี้ดีกว่า ออโต้ก่อนสามสิบมุน ให้มันไหลไปก่อน ก็ดูคำนวณแล้วกันนะครับ ดูว่า เบ็ดหนึ่งบาทเรานะมัน มันไปจบที่เท่าไหร่นะครับ ดูยอดสุดท้ายตอนหมุนครบสามสิบอะ ถ้ามันกินไม่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้า หนึ่งบาทไม่มีคำนวณเลยแล้วก็กินอย่างเดียวนะครับไม่ไม่มีคำนวณคืนแบบนี้ก็ ไม่ไหวเหมือนกันนะผมบอกเลย มา เออนี่เป็นหนึ่งบาทยังก็ฟรีนี่ถือว่าโอเคนะครับ เล่นไปเลยครับ ยังไงเดี๋ยวเราก็ซื้อ อืม สักหน่อยไหมโอ้โหได้อยู่เบ็ดหนึ่งบาทเองนะครับ ได้ยี่สิบสี่บาท อีกสิบสองหมุนครับ อุ้ยตัว เอ ไอจ้ะ ไอ้ยะ โอ้โห เฮ้ยเสียงอะไรวะ อ่ะ มาครับ เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นอยู่ หมุนไหม หมุนนะ ขอสิบคูณสิบก็พอนะครับ กูจะไปถามใครกูต้องถามตัวเองดิว่าอยากหมุนหรือไม่อยากหมุนนะครับ <laughs> อ่าอย่าหมุนติ้วติ้ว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 แบบนี้เพื่อนโอ้โหเย็ดพ่อมึง มา โอ้ยชาชาบ โอ้ยโอเค เคมาเคมา ขอหน่อยเออขอหน่อย เฮ้ยจ่ายมาหน่อยดิ โอ้ โอ้ เริ่มมาแล้วไงเพื่อนอุ้ย scatter สามตัวแล้วขออีกตัวหนึ่ง ถ้าไม่ขอตัวหนึ่งขอคำนวณเพิ่ม นะเป็ดนะ เออได้คำนวณเพิ่มไหมครับ เฮ้ยโอ้ยเอกับอ่างเปาเอ้ยไม่ใช่สิประทัด เออได้ประทัดต่อครับ อุ้ยเอเอ เอเค แม่งเยอะแยะ มามาครับได้เคต่อเนื่องแน่นอนครับเคมันเรียงแถวเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้ยขอเอหน่อย เอแถวสอง แปะครับแปะ เอ โอ้โห ได้มา สองพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทครับเหลือสองหมุน แม่เอไม่ได้นะเสียดายจัง เย่ไปครับคิว โอ้ย หนึ่งพันสองร้อย <laughs> โอ้โห สี่พันไปดิ เนี่ยครับ ได้กำไรมาพันห้าแล้ว เหมือนเดิมเหมือนเดิม กลับไปเป็นหนึ่งบาทนะครับ แล้วก็หมุน auto ไปสามสิบครับ กดเทอร์โบด้วยก็ดี นะ อุ้ย ไม่ อุ้ย combo ดีดีนะดูดิ ไม่ได้ อุ้ยมีแปรนอนด้วย เลส scatter มาโคตรเยอะเลยนะ เออดูดิ เปลี่ยนสวยทุกคน เปลี่ยนแล้วก็แบบเข้าทางเราหมดเลยนะ แบบเนี้ยเข้าฟรีแล้วจะไม่ค่อยเข้าทางเท่าไหร่ครับ <laughs> พอเข้าฟรีแล้วมันจะแบบวืดวืดว่าวๆอะไรประมาณนั้น มาเข้าฟรีไหม โอ้ย โอ้แต่คำนวณเยอะมาก คำนวณเยอะมาก อือ อือ โอ้นอนอีกแล้ว คำนวณเยอะจริงครับ เอาไหนดี สองร้อยมันซื้อไม่ได้นะครับ ต้องจบได้แค่หนึ่งร้อย นานๆเจอกันที อ่ะ หมุนไหมทุกคน ก็หมุนดีครับ ด้านบนไหมครับ อ้าหมุนดีฟนี่แล้วโอ้ยผ่านว่ะทุกคนครับโอ้โหเหลือเชื่อ <laughs> มา ดอกแรกครับได้ลูกเกไปก่อนครับแปดร้อย ดอกต่อไปก็ไม่มีจำนวนอะไรเลยครับเงียบกริบ ไอ้จ้ะ เฮ้ยไม่เอาแบบนี้ มาครับหนึ่งพันสองร้อย มาโอ้ยไม่เงย กูจะได้คืนทุนไหมเนี่ย เจไปครับ เหี้ย ขาดทุนไป แปดร้อยห้าสิบนะ น่าขออีกทีนึงอะ ทำเหมือนเดิมก่อนครับ ผมลืมทุกทีเลย ไปก่อนครับ โอ้ยคอมโบดีดีเนาะ แบบนี้ ไม่น่าซื้อวิตามินเลยนะผมว่า รู้ว่าเราไป bet สูงแล้วก็มา bet กันเดียวไหม มีอยู่ห้าพันนี่เอา bet ร้อยเลยก็ได้โอ้โหดูดิทุกคนครับ คือมันโอ้โหดูดิ มันสัญลักษณ์สวยๆตรงนั้นนะครับได้เคเดี๋ยวใช่ได้ฉาบต่อครับ เห็นไหม โอ้โห อุ้ยเกือบ ไม่ซื้อก็ได้อะมา สามสิบมุนครับ เออคอมโบดีๆหน่อย เมื่อกี้หนึ่งบาทแม่งคอมโบโคตรดีเลย สิบไปครับ อ่า อ่า โอ้โห ไอ้ เอ โอ้ย โอ้โห ไม่มีคอมโบเฮียอะไรเลยทุกคนครับ โอ้พันสอง คิวเข้าฟรีครับทุกคน scatter ห้าตัวทุน เฮ้ย อีก อีก อือหือจำเป็นต้องหมุนไหมไม่จำเป็น โอ้โหโอ้โหโอ้ เฮ้ยแต่งหน่อยเพื่อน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  มา เค เอ้ยไม่เคครับไม่เจด้วย อุ้ย เออได้อยู่ เอาดี อ่า เออเอาดีหนึ่งพันสามร้อยทุกคนครับ แม่งเอ้ยอย่างเบาไม่มาแถวสาม อีกสี่หมุนนะครับ เอ้ยไม่เอาดีแปะอย่าใจนี่อย่าใจเหนียว <laughs> อย่าขี้เหนียว โอ้โหหมุนสุดท้ายครับ หมุนสุดท้ายก็ไม่มีคำนวณเลยทุกคน <laughs> โอ้โหรอดเฉย เอาอีกไหมไปต่อ อืม อุ้ย อือสองพันร้อย โอ้ยังโหด อืม ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ โอ้ยยังไม่ต่อ ได้อยู่ครับมามามาต่อครับช่องนี้ครับ อ่า scatter มาโคตรเยอะเลย หลอกเด็กหรือเปล่า หลอกเด็กหรือเปล่าเพื่อนห้าร้อยสี่สิบคิวสิบคิวสิบโอ้โห โอ้ได้ต่ออีกสี่ร้อยครับ มาต่อไหม มันต้องต่อดีครับทุกคนครับ ขอสวยๆหน่อย โอ้ยเฮ้ยทำไมเอไม่มาก่อนฉาบวะ เออ ได้ไวครับมีคำนวณอะไรหรือยังยัง คำนวณอะไรหรือยังเอ้ยขอเจหน่อยเพื่อนตรงนี้ <laughs> มาเอ้ยมาเอ้ย อ่า เอ สวย มาต่อไหมไม่มีต่อครับ โอ้ยจะหมดแล้วอ่ะ ขอแบบพลิกพลิกนรกพลิกนรก พลิกนรก พลิกเลยเนี่ย เฮียมึงจะมี มึงจะมีจุดพลิกให้กูหน่อย สวยครับ ขอเอก่อนไหลไหล สวยครับเอไหลไหล มาต่อไหมต่อไหมเพื่อนต่อต่อต่อแบบนี้แบบปั๊บ โอ้ ไปต่อ นี่แน่ อืมโอ้โหสาม พัน โอ้โห ช็อตนี้กระดานลง โอ้โหแม่งเอ้ยกลับมาได้กลับมาได้ ไม่ขาดทุนนะครับโอ้ โอ้โหแม่งเป็นสองร้อย เสียแป๊บเสียแป๊บ โอ้ยเสียแป๊บจริง รอบนี้จะพลิกกลับมาอีกไหมนะขอกำไรสักสามสี่พันนี่ก็ได้แล้วนะครับทุกคนครับ เอออุ้ยได้ได้มังกรสิงโต เออ โอ้ยสวยครับ แหมรอลุ้นว่ามันจะออกตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่ง สวยครับ เออไปนอน ไปนอนพันหก เออมา โอ้โห อือหือมา ขอหน่อยขอหน่อย อย่าได้หยุดเพื่อนๆครับไปเรื่อยๆ อย่าได้หยุดเพื่อนๆครับลูกเอมา ลูกเอมา ต่อไหมต่อไหมไม่ต่อแล้ว อืมได้เอครับ ได้อะไรอีกไหม โอ้ยฉาบ โอ้ยแปะนอน เชี่ยได้ตัวถูกมาจริง แหม ดูดิฉาบขาดตัวเดียวนะครับ อือหือเจ็ดร้อยห้าสิบครับ เอ้ยมา โอ้โหรอบนี้หมดจริงแน่เลย ขอหน่อยขอนิดนึง ตื่นเต้นนั่งไม่ติดเลยทุกคนครับ เอ้ยเก๋เก๋ เก๋ โอ้โหไม่เก๋ว่ะ นี่แน่ได้อีกหนึ่งร้อยสิบครับ โอ้ยจบเลย โอ้ เอ้า เอ้า <laughs> เออพอแล้วครับทุกคนครับมาทีเดียวจบไปครับเรียบร้อยครับ โอ้โห อ่ะก็สู้กับตายสุดท้ายก็หมดนะครับโอ้โหแพ้ไปครับทุกคนครับ <laughs> เอ้ย อ่ะก็ ฝากกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะครับเกม ใหม่ของค่าย พี จี มันซื้อ free spin ได้แล้วนะครับแล้วก็ฝากไป กดถูกใจช่องฮานากาด้วยนะครับแล้วก็ฝากกัน หลายๆ เรื่องเลยแหละครับนะกดถูกใจได้คลิปแล้วก็กด subscribe ด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดนะครับก็วันนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับไปเลยครับสวัสดีครับ